สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง คนเกิดเดือนพฤศจิกายน ดวงประจำเดือนมีนาคม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ ดวงชะตาคนเกิดเดือนพฤศจิกายน ในเดือนมีนาคมนี้ ดวงชะตาเป็นอย่างไรค่ะ มาดูตัวคุณค่ะใบแรกตัวคุณ ความเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียง ความสำเร็จ ดีไหม เป็นอย่างไรค่ะ พระแม่อุมา คนที่เก่งแกร่ง โดดเด่นเป็นที่หนึ่ง มีพลังอำนาจในตัวเองอะค่ะ ความมั่นคงเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่น กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกล้าไปข้างหน้า พระนารายณ์ทรงบรรทมศิลป์ ตัวคุณ เก่งแกร่งกล้าลุยกล้าเสี่ยงกล้าไปข้างหน้านี่ค่ะ การไม่ยอมแพ้พัฒนาตัวคุณเองอยู่เรื่อยๆ ต่อสู้ บุกเบิก มุ่งมั่นเนี่ยท้าวเวสสุวรรณนี่ก็มุ่งมั่นกล้าแกร่ง มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง พัฒนาบุกเบิกลุย แต่ดูใบนี้ค่ะ คุณมีสติปัญญาความรู้ความสามารถต่อสู้ดิ้นรนกล้าลุยกล้าเสี่ยงค่ะ ให้คุณกล้าเสี่ยงกล้าลุยผลักดันตนเองให้ประสบผลสำเร็จเนี่ยค่ะ นิ่ง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลปกป้อง คุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ด้วยตัวคุณนะคะ ความซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบของคุณนะคะ ความสำเร็จ คุณเป็นคนจิตใจดี ช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนนะเพียงแต่คุณพักช่วงนี้พักเหนื่อยคิด ดูแลจิตใจตัวเองลุกขึ้นมาสู้แล้วคุณนะคะเหมือนความกล้าแกร่งเนี่ย คุณจะพบกับชื่อเสียงความสำเร็จ เหมือนไพ่ใบนี้ก็บอกนะคะ ตัวคุณเองเหมือนมี สามารถ พูดโน้มน้าวจิตใจบุคคลอื่นได้ มีพลังมีความสามารถต่อสู้เอาชนะ อุปสรรคเอาตัวรอด นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้คนช่วยเหลือนะคะเพราะใบนี้ความเจริญรุ่งเรืองความชื่อเสียงความสำเร็จ ใบต่อมาค่ะ ขงเบ้ง คุณมีพลัง ความอุดมการณ์ของคุณนะคะ มุ่งมั่นตั้งมั่นเด็ดเดี่ยวเป้าหมายความสำเร็จรออยู่ ใบต่อมาค่ะ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ลึกๆแล้วคุณรู้สึกไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวา หาทางออก เพราะคุณยังพักนิ่ง ความสำเร็จนะคะความสุขความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จนะคะคุณมุ่งมั่นยึดเหนี่ยวเป้าหมายของคุณนะคะที่แข็งแกร่งเก่งพัฒนาเรียนรู้ศึกษา เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบระเบียบนะคะผลักดันตัวคุณให้ประสบผลสำเร็จในเป้าหมายที่วางไว้คุณทำอะไรด้วยความมั่นใจใบนี้ต้องมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติ ก้าวผ่านอุปสรรคที่คิดที่เหนื่อยนะคะนำมา ชื่อเสียง ความสำเร็จ แล้วคุณมีวาจาที่ดีนะคะพูดมีเสน่ห์ ในการติดต่อสื่อสารสติปัญญามีความประนีประนอม แล้วคุณมีจิตวิทยาในการแก้ไขปัญหานะคะปรับปรุงตัวเองเข้ากับสถานการณ์ ต่างๆได้พบนำมาซึ่งความสำเร็จ ความสุขความสำเร็จ เพราะเนี่ยตัวคุณเองก็มีเป้าหมายอุดมการณ์ยึดเหนี่ยวของคุณ ที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง ใบต่อมาค่ะ เป้าหมายค่ะ พระรามแผงสอนในแผนการที่คุณคิดวาง ไว้คิด ด้วยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติในการคิดตัดสินใจแล้วก็จะสำเร็จ เหมือนติดบ่วง กำลังเผชิญปัญหา ต้องแก้ไข ด้วยตัวคุณเองนะคะ มีสติพินิจพิจารณา การแข่งขัน เมขลารามสูร ต่อสู้แข่งขัน ตัดสินใจ ด้วย ชื่อเสียงความสำเร็จ เพียงแต่คุณนะต่อสู้บุกเบิกดิ้นรนกล้าลุยกล้าเสี่ยง ผลักดันตัวคุณเองความรู้ความสามารถของคุณนี่ค่ะเนี่ยลึกๆส่วนลึก ของคุณเนี่ยค่ะ มีความรู้ความสามารถเพียงเรียนรู้เพิ่มเติม ผ่านพ้นอุปสรรคเหมือนจะมีบ่วงมีติดขัดที่กำลังเผชิญความอึดอัด ต้องมั่นใจ เพราะใบนี้ก็ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวายังติดขัดแล้วกำลังตัดสินใจที่คิดที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆมีเป้าหมายวางแผนไว้ ลงมือทำเนี่ยค่ะสำเร็จด้วยความมั่นใจ ด้วยความสติปัญญาของคุณเนี่ยค่ะ ความสุขุมรอบคอบเผชิญอุปสรรคก้าวผ่านอุปสรรคไปได้มีอุปสรรค ในการงานนะคะการใช้ชีวิต ในการคิดตัดสินใจจะทำอะไรด้วยเป้าหมายความสำเร็จต้องมั่นใจ คุณเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้รวดเร็วนะคะในการงาน เนี่ยมีจิตวิทยาในด้านการต่อรองปรับปรุงตัวเองเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ มากด้วยความรู้ความสามารถเรียนรู้พัฒนาด้วยตัวคุณน่ะเรียนรู้รวดเร็วเข้าใจ ในการงาน นี่ก็สำเร็จ การเงิน คุณ เหมือนคุณเงินมาจากการงานมีมากด้วยความรู้ความสามารถแต่คุณมีใช้จ่ายเพื่อเหมือนแบกรับ ใช้จ่ายคนรอบข้างเลี้ยงดูบริวาร ถ้าคุณ เงินเข้าออกรวดเร็ว ทำให้คุณวิตกกังวลในอนาคตแต่เงินคุณเนี่ยค่ะ ท้าวเวสสุวรรณมาก มีมากมาย มาจากความรู้ความสามารถถ้าคุณรู้จักการ เก็บออมเลยค่ะจะเป็นเศรษฐีมีเงินได้ดังที่คุณปรารถนาที่คุณคิดคุณวางไว้ได้นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองเงิน ในใบนี้ก็เงินมาความสุขความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเป้าหมายที่คุณวางไว้ มีอุปสรรคก็ผ่านพ้นไปได้ ความรักในเดือนนี้ ความรักของคุณมีเสน่ห์ผู้คนมารักมาชอบค่ะ แต่ความรักของคุณเหมือน คุณต้องการความรักที่ซื่อสัตย์จริงใจ ปรารถนาคนรักที่เข้าใจ รู้ใจเข้าใจกัน และปรับตัว ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้ากับตัวคุณกับคนรักนะคะ พัฒนาปรับปรุง ความรักช่วยเหลือหน้าที่การงานได้นะคะช่วยกันช่วยเหลือ ความสุขความสำเร็จ ในเป้าหมาย ที่วางไว้แต่ระวังความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งไม่ค่อยเข้าใจกันได้คนมีคู่ หรือคนที่เนี่ยคบกัน ความขัดแย้ง ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ ให้ไพ่ แนะนำไพ่จะบอกอะไรอีกค่ะ ที่คุณคิดคุณตัดสินใจในการงานการใช้ชีวิตการงานคุณนะคะ จะสำเร็จสมหวังคิดหวังไว้สำเร็จไหม ใช้ชีวิต เฉลิมฉลองความสำเร็จ ต้องสุขุมรอบคอบนะคะไฟ ใช้เหตุและผล ไม่ควรใจร้อนวู่วามบุ่มบาม ค่อยๆแก้ไขอุปสรรคปัญหา คุณจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จ ศึกษาเทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญาเรียนรู้ศึกษาค้นคว้า พัฒนาผลักดันตัวคุณให้สำเร็จนะคะ ก้าวไปข้างหน้าค่ะศึกษาเรียนรู้ เทพพฤหัสบดี ทบทวนทำความเข้าใจแก้ไขปัญหานำมาถึงความสำเร็จ ในนี้นะคะความสำเร็จตัวคุณเฉลิมฉลองชื่อเสียงขจรกระจาย เหมือนดอกไม้นานาพันธุ์ แต่เหมือนคุณนะคะต้องมีปัญหาให้แก้ไขอยู่ก่อน เพราะคุณยังนิ่งลุกขึ้นมาสู้ก้าวผ่านอุปสรรคเรียนรู้พัฒนาตัวคุณเองนะคะ คุณได้ทำอะไรด้วยความมั่นใจเพราะสิ่งยึดเหนี่ยวของคุณนะคะมีเป้าหมายเนี่ยจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จ ต้องสุขุมรอบคอบ ไม่ควรรีบร้อนและใช้เหตุและผลการคิดตัดสินใจในการใช้ชีวิตในการงานนี่ค่ะ ในเรื่องเหตุและผลถึงผลดีผลเสียทั้งของตัวเองและคนอื่น รอบคอบเพราะคุณเนี่ย ศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ทบทวนทำความเข้าใจด้วยสติปัญญานิ่งคิดพิจารณานะคะหาทางออกพบกับความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความมั่นคงนะคะ ความสำเร็จค่ะ ต้องสุขุมรอบคอบคิดแก้ไขเพราะคุณกำลังเผชิญเพราะใบนี้กำลังเผชิญเนี่ยค่ะ เผชิญการต่อสู้แข่งขัน เพราะคุณคิดในเป้าหมายที่วางไว้ในการคิดตัดสินใจทบทวนนะคะ แล้วใบนี้ด้วย ความสำเร็จ ซึ่งมาด้วยความสำเร็จความมั่นคง เพราะคุณมีพละกำลังมากมายในจิตใจความยึดเหนี่ยวของคุณทำด้วยความมั่นใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงให้มีสติแล้วคุณจะพบชื่อเสียงความสำเร็จรออยู่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องดูแลนำมาซึ่งความสำเร็จค่ะ ค่ะขอให้คนเกิดเดือนพฤศจิกายน พบแต่สิ่งดีๆมีความสุขสุขสมหวังประสบผลสำเร็จค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ